ประเทศไทย ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยอาชีพหลักของคนไทยคือการทำการเกษตร ปัจจุบันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสามารถพลิกโฉมภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยในรูปแบบเดิมๆ ไปสู่เกษตรวิถีใหม่ที่จะสร้างความยั่งยืน ทั้งในด้านทรัพยากรธรรมชาติ สุขภาพ สังคม และผลผลิตที่จะส่งผลต่อความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกร ด้วยการนำของ สวกท องค์กรผู้ปลดล็อกวิถีการเกษตรอุตสาหกรรมในแบบเดิมๆ แล้วสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติ เพื่อสร้างระบบนิเวศการเกษตรใหม่ที่มีความสมดุลและสมบูรณ์แบบ ผ่านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ สวกท พัฒนาขึ้นอย่างเป็นระบบ เพื่อเสริมภูมิปัญญาด้านการเกษตรยุคใหม่ให้ทัดเทียมและสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก ซึ่งผลิตภัณฑ์ตลอดจนโครงการทั้งหมดของเราเกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่าง สวกท และองค์กรด้านการเกษตรชั้นนำของประเทศไทยที่ได้ร่วมมือกันวิจัย พัฒนา และสร้างสรรค์นวัตกรรม ตลอดจนเทคโนโลยีทางการเกษตรที่จะทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนและสร้างวิถีการเกษตรใหม่ที่ยั่งยืนขึ้นตามหลักการ SDGs ของสหประชาชาติ โดยผลิตภัณฑ์และโครงการทุกชิ้นจะได้รับการจดสิทธิบัตรพร้อมร่วมวางแผนออกแบบแนวทางการตลาด ตลอดจนถึงการวิจัยผลกระทบอย่างละเอียด โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรที่มีความสนใจสามารถเริ่มต้น และส่งต่อมรดกแห่งความก้าวหน้า ความยั่งยืนให้แก่ภาคเกษตรกรรมของประเทศ เกษตรกรรมยั่งยืนไม่ได้เป็นเพียงวิสัยทัศน์เท่านั้น แต่มันจะเป็นความจริงที่เรากำลังร่วมกันสร้างขึ้น ปลดล็อกนวัตกรรมเกษตร พลิกโฉมเกษตรไทยกับ สวกท ร่วมเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อส่งต่อความภาคภูมิใจของเกษตรกรไทย สู่เกษตรกรรุ่นถัดไปอย่างยั่งยืน สวกท นวัตกรรมสู่ความยั่งยืน สำนักงานนวัตกรรมปัจจัยการผลิตเพื่อการเกษตรประเทศไทย